มื้อนี้ภูก็มีเรื่องที่น่าสนใจของ อ่า รักสามเส้ามาเล่าสู่กันฟังทุกคน เรื่องนี้ก็พอได้ฟังเพิ่นเล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกแบบ เอ่อ น่าเห็นใจ แต่ก็บ่รู้ว่าจักสิสงไผ สงสาร เอ้อ จักสิสงสารไผ อั่น ดีกว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวภูเข้าเรื่องกันเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ก็มีน้องคนหนึ่งเพิ่นมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ เพิ่นมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง รักหลาย เป็นเพื่อนที่รักแพงกันขนาด เพราะว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่น้อยน้อยนะคะ จนอายุมีครอบมีครัวกันนั่นล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักกันแบบว่า โอ๊ย รักหลายแพงหลายเนาะค่ะเนาะ ภาษาบ้านเราเนาะค่ะ ต่างคนก็ต่างมีครอบครัว อืม ต่างคนก็ต่างมีครอบครัว แต่ว่าเพื่อนของ ของเธอนั่น เอ่อ เกิด อ่า ปัญหาครอบครัวบ่เข้าใจกันก็เลยแยก แยกทางกันไปเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นแยกทางกันไปแล้วก็ อ่า แต่ว่าน้องเจ้าของเรื่องนี่เพิ่นก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับ อ่า ครอบครัวของเพิ่นปกติดีเนาะ พอเพื่อนมีปัญหาครอบครัวเนาะ ก็มา เอ่อ อิหยัง ระบาย มา อ่า เล่า เพื่อจะระบายปัญหาในครอบครัว เพื่อในปัญหาในจิตใจ ใน อ่า สิ่งที่มันแบบว่ามันแย่แย่ให้เพื่อนฟังจั่งซี้ล่ะ ก็เทียวไปเทียวมา เออ ในช่วงเวลาที่เพื่อนน่ะเลิกทางกันกับ แยกทางกันกับผัวน่ะเนาะ ก็ อ่า เป็นเวลาที่ไปไปมามาหาสู่กัน สนิทกันมากขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้น เป็นเพื่อนรักอยู่ แต่ว่าก็คนละอยู่หมู่บ้านเนาะ ลักษณะนี้เนาะ แต่หลังหลังเพื่อนน่ะมีปัญหาครอบครัวก็เลยเทียวมาบ่อยจั่งซี้น่ะ ก็มาคุยมาหยังกัน ด้วยความที่ว่ารักกัน เพื่อนกันมานานก็ไว้ใจกันนั่นแหละ อะ ทีนี้ อ่า น้องเจ้าของเรื่องนี่ก็เล่าให้ฟังว่า อยู่มาวันหนึ่งเนาะ มีเพื่อนบ้านเขามาทักว่า เออ อั่น เพื่อนรักรักเพื่อนนี่ก็ดีเดะเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ น้องเจ้าของเรื่องน่ะมันก็บ่เข้าใจเนาะ มันก็งงงงว่าอิหยัง จักเว้าหยัง เว้าแล้วยิ้มให้แล้วก็ไปจั่งซี้เนาะ อะ ก็ผ่านไปในวันนั้น ทีนี้ก็ไปบัดนี้มีงานในหมู่บ้านของเพื่อนของน้องเขาน่ะ มีงานในหมู่บ้านของเพื่อนก็เลย เพื่อนก็บอกว่า เออ เป็นบุญบั้งไฟเดะบ้านเรา ก็เลยว่าไปเล่นบุญบ้านเด้อจั่งซี้เนาะ บ้านเราก็ ก็ลักษณะนี้ ก็มีบุญมีหยังก็มาเอิ้นมาชวนกันไปว่า เออ ไปเล่นบุญบ้านเราเด้อ ไป อ่า มีงาน เออ มีหมอลำมีหยังก็ว่าไปเนาะ เพิ่นก็มาชวนกัน อ่า น้องเจ้าของเรื่องนี่ก็เลยตกลงก็เลยไป ไปกับผัว ไปกับลูก ก็ไปทั้งครอบครัวเนาะ ก็ไปบ้านหมู่ว่าซั้นเถาะ ก็ไป บัดนี้ อ่า ไปอยู่ในงานบุญบั้งไฟเนาะ คนก็หลายเนาะ คนก็หลาย น้อง น้องเจ้าของเรื่องนี่ก็ยืนอยู่กับผัว ยืนอยู่กับแฟน ส่วนลูกเขาก็ไปซื้อของไปประสาเด็กอะเนาะ ก็มี อ่า ชาวบ้านของเพื่อนน่ะเข้ามาหาว่า อ่า เจ้าเป็นเพื่อนกับ อ่า น้องคนนั้นบ่ เขาก็มาถามเนาะ เออ แล้ว เอ่อ น้องก็ว่าแม่ แม่น แล้วเจ้ามีผัวบ่ เจ้ามี เจ้ามีแฟนบ่ เลาก็ว่าเนาะ นี่เด้แฟนข้อยยืนอยู่ข้างข้างนี่ว่ะ เลาก็ เลาก็เฮ็ดหน้างงงงเนาะ เพราะว่าหยังก็บ่รู้ ทางนี้ก็บ่รู้ น้องมันก็บอกว่า เออ หนูก็ ก็งงงงว่ามันเป็นหยังนะ ก็มีคนมาถามแปลกแปลกจั่งซี้เนาะ ทีนี้เลาก็เดิน เดินหนีไป อืม เลาก็เดินหนีไป บัดทีนี้พอสักพักหนึ่ง ผัวนั้นก็เลยเดิน เดินออกไป เอ่อ คล้ายคล้ายว่าไปยืนอยู่จุด จุดอื่น เพราะว่างานมันก็เป็นงานใหญ่แล้วก็มี อ่า ของซื้อของขาย มีกิจกรรมแบบหลายหลายจั่งซี้เนาะ เขาก็ไปเดินไป อ่า หาเบิ่งของขายของกินจั่งซี้เนาะ ผัวนั้นก็เลยแยกออกไปจั่งซี้ ก็มีผู้หญิงคนนั้นที่มาถามอีกอะ ก็มาถามว่าผัวน้องอีหลีบ่ผู้ชายคนนี้ อั่น บ่ได้ตั๋วแม่นบ่ เลาก็ถาม เลาก็ถามลักษณะนี้เลยเดะ เลาก็ถามว่าบ่ได้ตั๋วแม่นบ่ นาง อ่า น้องคนนี้ก็ว่า เอ้า งงว่า เอ้า เป็นหยังคือต้องตั๋ว คือต้องตั๋วว่าคนนี้เป็นผัวจั่งซี้เนาะ มันก็เลยตอบไปว่า เออ แม่นเป็นผัวน้องอีหลี เป็นผัวอยู่กินกันมาเป็นยี่สิบปีแล้ว มีลูกมีหยังนำกันก็สองคนแล้ว ลูกก็ใหญ่แล้ว น้องก็บอกเนาะ เลาก็เลยถามว่า อ๋อ แม่นซั้นบ่ อย่าว่าซั้นว่าซี้เด้อ พี่นั่นก็บ่ได้ยุ่งเรื่องของชาวบ้านดอก เลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ ยายนั่นก็ด เออ แต่ว่าพี่เห็นว่าผู้ชายคนนี้น่ะมาบ้านน้องคนเนี้ย เอ่อ นานนานครั้งแหละ แต่ว่ามาแล้วก็เห็น อ่า อยู่กันกะหนุงกะหนิงคือจั่งคนคู่รัก ก็คือจั่งคือคนรักกันนี่ คือจั่งว่ามาจีบมาหากันจั่งซี้ พี่ก็เลยสงสัย ก็เท่านั้นล่ะ เลาก็เว้าแค่จั่งซี้เลยเนาะ ก็คนอยู่หั้นก็บ่หลายหรอก เพราะว่าก็ยืนอยู่ อ่า ร่มต้นไม้ เพราะอากาศมันก็ร้อนแหน่จั่งซี้ เลาเว้าเสร็จเลาก็เดินหนีไป ก็บ่รู้ว่าหวังดีหรือหวังร้าย ก็หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ อันนี้ก็คือว่าส่วนน้อง อ่า ของเรื่องนี่มันก็สงสัยอยู่ ก็เพราะว่าบ่เคยสงสัยในตัวผัวกับเพื่อนเลยเนาะ ทีนี้เธอก็ ก็เก็บอาการ ก็คันสิเชื่อ อ่า คนอื่นจั่งซี้ มา อ่า ซักไซ้ไล่เลียงผัวมันก็ดูบ่ยุติธรรมแม่นบ่ น้องมันก็คิดว่า เออ คงจะบ่ยุติธรรมก็เลยเงียบไว้ ได้ยินมาก็ฟังไว้จั่งซี้เนาะ ก็บ่แม่นว่าเชื่อคนอื่นหรือว่าเชื่อผัวเจ้าของมากเกินไปจั่งซี้ ก็ลอง น้องมันก็มาลองจับพิรุธเบิ่งว่าเรื่องที่เขาบอกอะมันจริง จริงอย่างที่เขาบอกบ่นั้นนะ ทีนี้ก็เลาก็เลย น้องก็เลยมาจับพิรุธผัวเบิ่ง อือ หลังจากงานบุญบั้งไฟครั้งนั้นเนาะ อ่า ผัวก็เลยบอกว่า อั่น เจ้ากลับไปก่อนเด้อ สิ สิ อั่น กลับไปก่อน ข้อยสิขออยู่กับเพื่อนต่อ เพื่อนชายต่อ เพราะว่าเขาชวนร่วมวงจั่งซี้เนาะ ผัวนั่นก็เลยบอกว่าให้ ให้กลับไปกับลูกก่อนจั่งซั้น ทีนี้เมียก็เลยแบบ อะ โอเค เพราะนานนานได้เจอเพื่อน บ่ค่อยได้เห็นกัน บ่มีคนอยู่หมู่บ้านเนาะ เพื่อนผู้ชายของเขาอะ บ่แม่นว่าผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงของน้องเลาดอก อ่า ทีนี้ก็โอเค ก็เลย ก็เลยพาเมียกลับไป พาเมียกลับไป บัดนี้ก็เลยไปบอกเพื่อนของเธอนะว่า เออ เรากลับก่อนเด้อ เพราะมันค่ำแล้ว งานเขาก็เลิกแล้ว กิจกรรมอิหยังก็จบแล้วจั่งซี้เนาะ ก็เลยเดินไปบอกเพื่อนที่ว่ารักแพงกันน่ะ ก็ว่า เออ เรากลับก่อน แต่ว่าเราสิกลับแต่กับลูกนี่ดอก เพราะว่า อั่น แฟนเพิ่นยังสิม่วนต่อว่าซั้น คือว่าติดลมว่าลักษณะนั้นเนาะ เออ ก็โอเค ก็เลยกลับ บัดนี้กลับ คือแบบว่าได้ยินจากปากของ อ่า คนคนนั้นแล้ว น้อง น้องมันก็บอกว่า เออ หนูก็บ่สบายใจ ก็เลย มันเป็นกระวนกระวาย เป็นร้อนร้อน เป็นร้อนร้อนในหัวใจเนาะ ก็เลย อ่า มาส่งลูก น้องก็ว่าหนูก็เลยกลับมาส่งลูกฮอดบ้าน ก็เลยฝากลูกไว้กับแม่ก่อนว่า เออ ฝากเด็กน้อยสองคนนี้แหน่ สิไปธุระจักคราวหนึ่งว่าซั้น อ่า เมียนั่นก็เลย อ่า ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป อ่า ว่าผัวนั่นสิอยู่กับหมู่จริงจริงบ่ ไปจับพิรุธนั่นล่ะ เอาง่ายง่าย น้องมันก็ย้อนกลับไป กลับไปแล้วบ่เห็นว่าผัวนั้นอยู่กับหมู่ อ่า อย่างที่บอก เพราะว่าหมู่เขาก็นั่ง อ่า แบบว่านั่งแบบว่าร่วมวงกันสนุกสนานอยู่ อ่า จุดเดิม ครบทุกคน ขาดแต่ว่าผัวของน้องน่ะบ่อยู่ในตรงนั้นที่บอกเนาะ อ่า ทีเนี้ยก็ ก็บ่ได้เข้าไปถามในวงเขาดอก ก็ขับรถออกมา แล้วก็มาจอดรถไว้ อ่า บ้านข้างข้าง โดยการใช้วิธีเดินไปบ้านเพื่อน เดินไปบ้านหมู่ อ่า เพื่อนที่ว่ารักแพงกันน่ะ ก็เลยเดินเข้าไป ย่างเข้าไป แต่ว่า อ่า ในบ้านน่ะก็เงียบ เงียบแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันอยู่ในครัว เพราะว่าบ้านเป็นบ้านสองชั้นเนาะ บ้านไม้ ข้างบนเป็นบ้านไม้ ข้างล่างเป็นบ้านเป็นชั้นปูน แต่เป็นครัวอยู่ข้างล่าง คนบ้านเราเพิ่นสิเฮ็ด มักเฮ็ดครัวแบบนี้เนาะ เป็นบ้านไม้สอง เป็นบ้านสองชั้น ลักษณะว่าข้างบนเป็นบ้านไม้ ข้างล่างเป็นปูนจั่งซี้นะ เฮ็ดเป็นครัวเป็นหยัง บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่นอนอยู่ข้างล่างอีกจั่งซี้เนาะ เออ มันก็แล้วแต่ แต่ แต่ละคนจั่งซี้เนาะ เธอ น้องคนนั้น น้องเจ้าของเรื่องก็ได้ยินเสียง อ่า ผัว เอ๊ย เสียง ก็ว่าผัวซะก็บ่แม่น เพราะก็จำได้ว่ามันคุ้นเสียงน่ะ เสียงผัวเจ้าของแม่นบ่ ก็สิจำได้ตั่วเนาะ แล้วก็กับเสียงเพื่อนคุยกันกะหนุงกะหนิงอ่อนหวานว่าซั้นเถาะ เสียงเว้ากันน่ะเนาะ อ่า ทีนี้น้องมันก็เดินเข้าไป บ่เรียกเดะ แต่ว่าประตูหน้าต่างของครัวน่ะเปิดแย้มไว้ เปิดไว้เน็ตเน็ตแย้มเนาะ แย้มไว้ คันแม่นว่ามีคนจะไปแบบชะโงกไปส่องเบิ่งจั่งซี้ ก็คือเห็นนั่นล่ะภายในว่าอิหยังเฮ็ด มีไผอยู่จั่งซี้เนาะ บัดนี้น้องเจ้าของเรื่องมันก็เดินเข้าไปเนาะ เดินเข้าไป ก็อย่างที่บอกอะ เข้าไปส่องเบิ่งทางหน้าต่างที่แย้มไว้ เปิดเข้าไปส่องเบิ่ง ก็เห็น อ่า ภาพบาดตาระหว่างผัวกับเพื่อนที่รักแพงกัน อืม ที่รักแพงกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่น้อยน้อย เข้าใจปัญหาทุกอย่าง มีปัญหาหยังก็มาปรับทุกข์ มาเล่าให้ฟัง อ่า คือแบบน้องบอกว่า โอ้ ตอนนั้นหนูบอกเลยว่าหนูเข้าแบบเข้าสุดทันทีเลย เห็นแล้วแบบหน้ามืดตาลายจะเป็นลมตรงนั้น บ่เชื่อสายตาเจ้าของอะนะ ด้วยความที่ว่าบ่เชื่อสายตาเจ้าของ บัดนี้น้องก็ไปส่องเบิ่ง ก็เห็นกะหนุงกะหนิงคุยกัน คือแบบ คือคนรักกัน ผัวผัวเมียเมียอยู่ด้วยกันนั่นล่ะ เออ หยอกล้อกัน ก็ยืนเบิ่งสักพัก พฤติกรรมระหว่างผัวกับเพื่อนเนาะ อ่า ทีนี้นางก็คือแบบอารมณ์มันก็ต้องมีแม่นบ่คนเราที่ไปเจอเรื่องแบบนั้นเนาะ เป็นไผก็ต้องมีอารมณ์เนี่ย ถ้าเป็นภูเองภูก็อารมณ์เนี่ยมันก็คุมบ่อยู่ อ่า ในระดับหนึ่งอะแหละ น้องมันก็เลยเปิดประตูออกแล้วก็ถามเลยว่า มีความสุขกันดีคักเนาะ เออ เจ้าของเรื่องน่ะถาม พวกมึงมีความสุขกันดีคักเนาะ ขออนุญาตใช้คำที่บ่เพราะเนาะ คือก็เว้าตามที่น้องเล่าให้ฟังนั่นล่ะ อืม น้องก็บอกว่า เออ พวกมึงมีความสุขกันดีคักเนาะ พวกมึงนี่เหยียบใจกูคัก อ่า น้องคนนั้นก็บอกเนาะ ก็เปิดประตูขึ้น เพื่อนกับผัวก็หันมาตกใจคือแบบว่า เอ่อ ทำตัวบ่ถูกคือกัน บ่คิดบ่ฝันว่าเมียน่ะจะไปเจออยู่ในสภาพนั้นเนาะ อ่า ทีนี้เมียว่า กลับมาคุยกันอยู่บ้านให้รู้เรื่อง ว่ามึงสิเอาจั่งใด เมียก็บอกแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้ อั่น ส่วนเพื่อนน่ะก็บ่ได้เว้าอิหยัง ก็บ่ได้พูดถึง ก็บ่ได้เว้าอิหยังถึงเพื่อนคนนั้น น้องมันก็บอกว่าหนูก็บ่ได้เว้าอิหยังถึงเพื่อนคนนั้น แค่บอกว่าให้ผัวน่ะกลับมาคุยกันอยู่บ้าน ให้เข้าใจ อ่า น้องมันก็บอกแบบนี้เนาะ แล้วน้องมันก็เดินออกมาแล้วก็ขึ้นรถออกมาจากบ้านเพื่อน หนีจากเหตุการณ์นั้น คือแบบว่าถ้าอยู่ต่อไปมันก็บ่ไหวแล้วจั่งซี้นะ บ่ไหวคือความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัดเนาะทุกคน นั่นแหละ อ่า ทีนี้ก็น้องก็บอกว่ากลับไปแล้วก็ น้องมันน่ะกลับบ้านไปก็ไปบอกพ่อแม่บอกพี่น้องว่ามาช่วยตัดสินใจ มาช่วยตัดสินใจมา อ่า รับฟังเรื่องราวนี้นำกันว่าเรื่องเนี้ยจะควรเฮ็ดจั่งใดแล้วมันสิตัดสินใจจั่งใดดีอะนะ ก็บอกพ่อแม่บอกอันน่ะญาติพี่น้องก็มากัน มารวมตัวกันมารับฟังปัญหานี้นำกันเนาะ ซึ่งเพราะว่ามันก็ยากที่จะทำใจ เพราะว่าน้องเขาก็บอกว่าบ่เคยทะเลาะกันนะ อยู่กินกันมายี่ เกือบยี่สิบปี เป็นสิบปียี่สิบปีบ่เคยทะเลาะกัน บ่เคยทะเลาะกัน บ่เคยมีปากเสียงกัน อยู่กันรักแพงกันดี อ่า แล้วก็บ่รู้บ่เคยรู้เลยว่าผัวนั้น อ่า ไปแอบ อ่า มีอิหยังกับเพื่อน กับเพื่อนที่เจ้าของรักแพงมาตลอดอะ ตั้งแต่ตอนใด บ่เคยรู้เลย ด้วยความที่ว่าเชื่อใจ รักเพื่อน คือแบบว่า คือคิดว่าเป็นคน อ่า กันเอง เป็นคนที่รู้จักกันดี ไว้เนื้อเชื่อใจนั่นนะ พอมาเกิดเรื่องแบบนี้น้องก็บอกว่า โอ้ ชีวิตนี้บ่รู้ว่าจะ อ่า บ่รู้ว่าจะ จะไว้ใจหรือเชื่อใจไผได้อีกในชีวิตนี้เนาะ เพราะว่ามาเจอกับเจ้าของแบบจังจังเลยแบบนี้ก็คือแบบมันเป็นอิหยังที่แบบรับบ่ได้ อ่า ทุกคนก็บ่ต้อง ทุกคนบ่ต้อง ทุกคนก็พอรู้เนาะ เดารู้แล้วเนาะว่าเรื่องนี้มันสิจบจั่งใด เป็นไผสิยอมรับ อ่า อยู่ต่อไปได้อีกแม่นบ่ ทุกคนคิดว่าจั่งใด คิดว่าสิยอมรับอยู่ต่อได้บ่ นั่นล่ะ ทุกอย่างสรุปก็คือว่า อืม หลายหลายคนก็จะเข้าใจว่ามันอยู่นำกันบ่ได้แล้วนะ ถึงจุดที่จะแตกหักแล้วแม่นบ่ นั่นล่ะ ก็สรุปก็ประมาณนั้นทุกคน เรื่องนี้ก็มาเล่าให้กันฟัง พอเป็นสีสันเนาะ ผู้เอามาเล่าผู้ก็บ่ได้แบบว่าไปแก้ปัญหาให้เขาเดะ บ่ได้ว่าเอามาเล่าเรื่องนี้ อ่า ไปแก้ปัญหาหรือว่าอิหยังให้เขาบ่ ก็บ่แม่นดอก เพียงแต่ว่า อ่า เจ้าของเรื่องเพิ่นเอามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าก็ขออนุญาตเพิ่นแล้ว มาเล่า อ่า เอามาเล่า เอามาถ่ายทอดต่อจั่งซี้เนาะว่าเรื่องราวแบบนี้ก็มีอยู่จริงคือกัน คือ อ่า รักสามเศร้า แล้วก็เป็นรักที่แบบเจ็บปวด ฝ่ายนี้ก็รัก คนนี้ก็รัก ก็คือแบบว่ามันมาเกิดเหตุกับเจ้าของจั่งซี้ มันก็เลยแบบ อืม นั่นแหละ เป็นเรื่องหยังที่แบบว่า โอ๊ย เนาะ น่าเห็นใจบ่หมู่เจ้า ข้อยเป็นคนเล่าเนาะ ข้อยก็เห็นใจ เห็นใจน้องอยู่เดะ เห็นใจคักอีหลี บ่รู้ว่าสิสงสารไผดี เออ นั่นแหละ มันบ่น่าจะเฮ็ดกันได้เนาะ แต่ว่าก็คือว่านั่นล่ะ ใจคนเราน่ะมันก็ยากที่จะเดาได้ว่าสิจริงใจกับเราได้ส่ำใดนั่นนะ แม้แต่คนที่ว่า เออ รัก เป็นคนที่อยู่นำกัน ครอบครัว ใช้ชีวิตลำบาก มีความสุขลำบากมานำกันจั่งซี้ ยังเฮ็ดกันได้พี่น้อง นี่ล่ะใจคนเรามันบ่มีอิหยังที่แน่นอน เอาฝากช่องจักเล็กจักน้อยแหน่ ฝากกดไลก์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ